สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับพี่แป๊ะนะครับพี่แป๊ะซังฟอร์ดนะครับผม อ่าฟอร์ดเอลิสสาขารัตนทิเบศนะครับวันนี้พี่แป๊ะมี trick อะไรดีๆเดี๋ยววันนี้พี่แป๊ะจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่า อ่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเข้ามาถามพี่แป๊ะว่า อ่าพี่แป๊ะครับทำไม ถ้าซื้อรถทำไมต้องซื้อฟอร์ดนะฮะว่ารถฟอร์ดดียังไงมีเหตุผลอะไรทำไมต้องซื้อฟอร์ดเดี๋ยววันนี้พี่แป๊ะจะพาไปบอกครับว่าทำไมคนถึงซื้อรถฟอร์ดเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่บนถนนจะเห็นรถฟอร์ดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ ทำไมคนจึงนิยมใช้รถฟอร์ดในในทุกวันนี้นะครับผมเขามีอะไรดีน่าสนใจตรงไหน เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะฮะแล้วก็จะพาไปดูว่ามันน่าใช้ยังไงมีประโยชน์อะไร แล้วก็เวลาเราใช้เขามันสนุกไหมมันดีไหมมันคุ้มค่าเงินที่เราซื้อมา จากคันหนึ่ง เป็นล้านนะครับไม่ใช่ถูกๆนะครับวันนี้ไป ติดตามครับเดี๋ยวพี่แป๊ะจะพาไปรับชมนะครับ
ครับผม ฮะกับระบบความปลอดภัยของ ฟอร์ด นะครับ ฟอร์ด จะมีระบบ keyless นะครับก็คือคุณลูกค้าเดินมาไม่ต้องไปกดรีโมทหรือว่าอะไรใดๆนะครับแค่ท่านใช้มือสอดไปที่มือเปิดประตูนะครับ รถจะทราบทันทีเลยว่าเจ้าของมาแล้วนะฮะเขาก็จะทำการปลดล็อกให้ในทันทีนะครับท่านก็สามารถขึ้นรถสตาร์ทรถไปได้เลยครับผม ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ ในระบบรถของเราเนี่ยมีระบบที่เรียกว่า Ford Pass นะครับผม Ford Pass เนี่ยทำหน้าที่ยังไงครับ สมมุติว่าคุณแม่บ้านฮะขับรถพาลูกน้อย ไปซื้อของไปจ่ายตลาดนะครับไปสมมติไปจอดปุ๊บ ลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อครับผมลงไปก็กลัวลูกจะร้อนนะลูกหลับอยู่ในรถฮะก็เปิดแอร์ ไว้ให้ลูกนะครับตัวเองก็ลงไปซื้อของ กลับมาอ้าวตายหาละลูกฉันตื่น เล่นนู่นนี่นั่นประตูล็อกไปซะแล้วทำยังไงทั้งมือถือทั้งรีโมทก็อยู่ในรถ ฉันจะทำยังไงครับถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงต้องเรียกกู้ภัยละ ใช่ไหมฮะมาช่วยกันอาจจะทุบรถนู่นนี่นั่น สมัยนี้ไม่ต้องครับผม นะฮะง่ายดายครับฟอร์ดได้คิด วิธีการดูแลลูกค้านะฮะอย่างรอบคอบและใช้คำว่ารัดกุมด้วยนะครับผมก็คือถ้าสมมติเดี๋ยวนี้คุณ รถล็อกโดยโดยไม่ได้ตั้งใจนะฮะทั้งรีโมท ทั้งโทรศัพท์อยู่ในรถรวมทั้งลูกเราด้วยนะฮะอยู่ในรถ ง่ายนิดเดียวฮะคุณผู้หญิงก็โทรกลับไปหาคุณผู้ชายที่บ้านนะครับ นะฮะอาจจะยืมโทรศัพท์คนข้างๆหรือจะไปโทรตู้สาธารณะอันนี้แล้วแต่นะครับผมเธอเธอ เธอปลดล็อกให้ฉันทีฉันลืมมือถือกับรีโมทไว้ในรถแล้วลูกอยู่ในรถนะฮะคุณผู้ชายก็แค่หยิบมือถือตัวเองมากดปลดล็อกจากระยะทางไกลมาให้เลยใช่ไหมฮะเท่านี้เองฮะคุณผู้หญิงก็สามารถขึ้นรถ ไปดูแลลูกนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปทุบกระจกไม่ต้องไปอะไร เห็นไหมครับผม ฟอร์ดเขาดูแลเรื่องความปลอดภัยให้ขนาดนี้ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ Ford Pass ยังบอกอีกด้วยว่ารถของท่าน จอดอยู่ตรงไหนมี จี พี เอส ดูให้เสร็จครับว่ายังจอดอยู่ไหมหรือใครมีใครแอบเอาของท่านไปขับที่ไหนท่านสามารถเช็คได้เลยนะครับ น้ำมันที่อยู่ในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ น้ำมันเครื่องถึงกำหนดถ่ายเมื่อไหร่ แจ้งหมดนะครับผมนะครับ ที่สำคัญท่านสามารถเข้าไปนัดหมายรับศูนย์บริการอ่ารับบริการของศูนย์บริการนะครับ ได้ด้วยตัวท่านเองในระบบของ Ford Pass นะครับ ท่านไม่ต้องโทรไปฮะว่าเอ่อวันวันนั้นวันนี้ว่างไหมว่างกี่โมงอ่าพี่สะดวกเข้าช่วงนั้นช่วงนี้ไม่จำเป็นนะฮะท่านเข้าแอปไปแล้วท่านสามารถเปิดดูได้เลยฮะว่าอ่าท่านอยากจะเข้าไปกี่โมงหรืออย่างไร หรือในหลาย ๆ ท่านนะฮะที่ไม่สะดวกไปที่ศูนย์บริการท่านอาจจะเรียกรถ Mobile Quick นะครับผมไปดูแลให้ท่านที่บ้านได้เลยครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายดูแลได้เลย ใช้เวลาเต็มที่ไม่เกิน หกสิบ นาทีนะฮะขอเพียงแค่ท่านมีพื้นที่หน้าบ้านให้เขาได้จอดรถนะฮะแล้วก็ได้วางเครื่องไม้เครื่องมือนิดหน่อยเท่านั้นเองสามารถดูแลท่านให้ถึงบ้านโดยที่ท่านไม่ไม่จำเป็นต้องมาศูนย์บริการนะครับผม ครับนี่แหละครับคือคือความสะดวกสบายที่ ฟอร์ด มอบให้กับท่านนะครับผมฉะนั้นหลาย ๆ ท่านจึงมองว่าอืมมันคุ้มค่าเงินเนาะนี่แหละฮะคือหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนจึงนิยมใช้รถ ฟอร์ด ครับผม
ครับผมก็อย่างที่ได้รับชมกันไปเมื่อสักครู่นะครับผมนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมถ้าซื้อรถตัวนี้ทำไมต้องซื้อ ฟอร์ด มันคุ้มค่าเงินไหมนะครับคือพูดง่ายๆว่าเขาตอบโจทย์นะฮะกับสิ่งที่เราได้จ่ายไปนะครับผมทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับสะดวกขึ้นดีขึ้นแล้วก็คุ้มค่านะครับผมก็วันนี้อย่าลืมฝาก Subscribe กดติดตามช่องของพี่แป๊ะด้วยนะครับส่วนเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆนะครับพี่แป๊ะจะค่อยๆทยอยทยอยลงมานะครับเพื่อสมาชิกทุกท่านจะได้จะได้เอาไว้คอยดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจมีอะไรที่น่าติดตามนะครับส่วนคลิปนี้พี่แป๊ะต้องขออนุญาตบ๊ายบายนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ